สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมันหยังน้อมื้อนี้น้อจะมาตุ่มมาโฮมกันแต่เช้าแต่เช้าแท้น้อน้อ
เอ ไอ เอส แพ็กเกจเสริมหรือว่าบัตรทุกคอหรือว่า
โอ้เพิ่นกำลัง
หรือว่า
เพิ่นกำลังเติมเงินโทรศัพท์ให้กันสนั่นไม่ใช่ปวง
หมายเลข
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
อ้อ
สามสี่ห้าห้า
สามสี่ห้าห้า
ไม่ใช่ปวงเอาเงินมาแจกตัวมันนี่ป๊าดโธ่แน่นอนแต่ว่า
สามร้อยเนาะ
อ่าเอาเติมเงินให้กันแล้ว
เอาแล้วคือบ่คืนซื้อจับโอ้มันเป็นอันโอนเงินเนาะ
เว้ยโทรศัพท์ตัวนี้
เด็ก เอ ไอ เอส
<laughs> เติมโทรศัพท์ให้กันอาจารย์ก็โอ้อาจารย์มาแล้วตัวเนี่ย
เรียบร้อยเด้อ
สวัสดีครับอาจารย์มาเพิ่นแล้วตัวเนี่ยครับผมอาจารย์หวังท่านมาเนาะครับเนาะโอ้ร่วมทีมกันแล้วครับสำหรับอาจารย์นักดนตรี
เอา
เพิ่ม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 อีหยังยาย
สองร้อยนั่นค่า
โอ้สองร้อยแบ่งพันขอบคุณค่ะบ่ต้องทอดเนาะค่ะเนาะ
มันตบเอาเร็ว
<laughs> คือว่าเกี่ยวข้าวมันอยู่
ผีเบิ้งที่นี่
ฮะ
พูดน่ะ
เกี่ยวข้าวมันอ่ะ
เกี่ยวหมานตัวหมานอยู่ก้อยของ
โอ้ <laughs>
ว่าสิกันเอาอีกกำนึงสิขึ้นกินข้าวสวยว่าซั่น
โอ้ย จ้า
จืดทีเดียวถึงตัว
เรียบร้อยเลย
พี่ดาวตะโกกเรียบหอดไป
อืมพอดีเราก็จะไปซื้อสิ้นก็จะไปเอาเงินทอนมาให้ได้ก็จะไปซื้อสิ้นมากินกินน้ำกันพอดีอ้ายไส้จาก
จ้า
ยู เอส เอ ไหมพี่การใช้ว่าหันเขากินข้าวอยู่น่ะนะ
อ๋อพี่ยังบุซื้อเหล้า
เล่าว่าอันเอาเอาบ่ต้องออกซื้อดอกเอาว่าอ้ายฮัก
เออ ไอฮักจาก ยู เอส เอ
อ้ายฮักจาก ยู เอส เอ รวดแล้วว่า
ครับ
พอดีล่ะก็จะไปซื้อสิ้น
อืม
สิไปซื้อสิ้นแบบว่าอันเพิ่นว่าเพิ่นโอนมาให้อันพันหนึ่งให้นักดนตรีซื้อสิ้น
อืม
อีกพันหนึ่งให้การใช้เด้อเราว่า
ขอบคุณหลายๆครับผม
อีกห้าร้อยให้บักสร้างว่าซั่นเราว่าอืมอ้ายเราแจกแจงมาดีๆเดี๋ยวงวดหน้าคันมีก็สิจังสิโอนให้ใหม่หยังผู้ใดแน่ผู้เพิ่นไล่มาหลายคนอยู่
อืม สาธุ
แต่ว่านี่อันอันอันนี้อ้ายว่าอ้ายสิโอนให้เราก็เลยโอนมานั่นนะติ้งหน่องเข้ามาแล้วล่ะอิหยังก็เขาว่าเอาอิหยังก็เอาในอิหยังก็
มันนี่แกม
มันนี่แกมข่อยเคยข่อยข่อยข่อยบ่เคยไปจักเทื่อข่อยเลยว่าอันข่อยสิ
มันก็คล้ายๆเวสเทิร์นนั่นล่ะ
ข่อยสิให้เจ้าพาไปเอาเงินบ่ใส่ชุดกระเทยไปเอา
พอสิตื่นบ่มื้ออื่น
บ่พาอันเฮ็ดคลิปไหมให้พี่น้องเบิ่งไหม
เขาสิให้ถ่ายว่ามันยุ่งยาก
แม่นบ่
เขาไปธนาคารเขาบ่ให้ถ่ายคลิปเด้
แต่
เขาให้ถ่ายแต่ทางนอก
อ๋อเฮาก็ไปฮอดหน้าธนาคารเฮาก็หยุดไว้ตัวใส่ชุดกระเทยน้อยนะย่างตั้งตั้งไปฮอดหน้าธนาคารหยุดไว้
เจ้าก็เข้าพุ่นแล้ว
ได้เงินแล้วครับออกมา <laughs> ได้เงินแล้วครับมาก็ถ่ายต่อตัวเนาะอิหยังก็มันนี่แกมดิ
มันนี่แกม
อ๋อครั้งแรกในชีวิตนี่นี่บ่เคยไปเอาจักเทื่อธนาคารหยังก็
ไทยพาณิชย์
อ๋อ
นี่อยู่โกสุม
อันเดียวแม่นบ่ธนาคารอื่นบ่ได้อ๋อ
อันเดียว ได้อยู่มันไทยพาณิชย์กับอีหยังก็ทหารไทยที่นี่เนี่ยแต่ว่าไทยพาณิชย์
เจ้าเคยไปเอาแม่นบ่นี่
ไปเขาไปดูอยู่
โอ้ครับครับครับ
ไปหลด
เงินก็บ่หลายดอก
เอารหัสไปซิปโต
เงินก็บ่หลายดอกอ้ายแล้วว่าสี่ สี่พันห้าแล้วโอนมานั่นแต่ว่ามาแจกแจงกันแล้วก็ค่ากับข้าวกับน้ำนำโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้ออ้ายไส้เด้อ
ขอให้เจริญเนาะ สุขภาพแข็งแรง
โอ้ย ร้อยสี่ตากหมอกมาขึ้นนี่เลยไอ
โอ้ยลองเบิ่งซั่นแหล้ว
ถ้ากินยาแล้วละสองเม็ดแล้วว่างั้น กินข้าวน้ำไอการใช้เพิ่นซื้อตำบักหุ่งป่าเผามาว่างั้นเพิ่นหมานเมื่อคืนเนี่ย
ไปพันกว่าบาทเมื่อคืนนี่
โอ้ยสาธุ
ซื้อมากินแล้วกัน
ร้อยสี่ก็ได้อยู่ได้เมื่อคืนมีซื้ออยู่ในยินประกาศอยู่
สองร้อย
สองร้อย โอ้ยจะมาเป็นจังบุญ
ผู้เด้
ผู้นี้ผู้เพิ่นได้มานอนเปรตซุยอยู่เพิ่นเอาเงินพันมาให้มื้อนี้แต่ว่าอันเพิ่นเพิ่นว่าให้ค่าส่งของค่าส่งปลาแดกสองร้อย
เพิ่นหมานนอน โอ้
เออจะมีเงินทอนบ่
บ่มีแล้วมีสามร้อย
เอ้า นั่นเห็นบ่จังซั่นน่ะ
ยังก่อเขาเอิ้นไหมของข่อยกรณีนี่แม่การใช่
อืม
ยังก่อนนางไม่ได้กินเอายังก่อ
ปลา
เนื้อบ่ได้ลองอิหยังซั่นบ่
เออ
หนังไม่ได้กินเอาเนื้อลองนั่งโอ้เนื้อไม่ได้กินเอาหนังลองนั่ง
ยังเขา
เออ
จะดูมาแขนคอยังนี่แม่
เออเออกระดูกแขนคอ
จากภาษาโบราณ
ซื้อของกับว่าหาเปอร์เซ็นต์เฮาจักบาท
เออ
เออ
โอ้ย
สมมตินั้นมาทวงค่าทวงของข่อยก็ได้ไปทวงกับลูกค้าอีก
เออ
บัด
กันว่าเออค่าทวงของจะเลยได้กับว่าบาทยังเดี๋ยวเนาะสุบาทอยู่
ข่อยบ่ฮู้ว่าสิส่งไปทางไกล
เออ
เพิ่นว่าปลาแดกเจ้าอันยังอยู่บ่ยังอยู่อันยายสองปุก
เออก็ราคานั่นบ่
เออ ราคาเท่าใดสองร้อยห้าสิบสองปุกก็ห้าร้อยข่อยว่าบัดนี้อันอัน
เพิ่นเอา
ลูกค้าข่อยอยากได้ว่าซั่นเอาไว้เด้อครับซั่นดอกข่อยก็
ก็นึกว่าอยู่แถวนี้เห็นบ่
เออก็นึกว่าสิมาเอาไปให้ลูกค้าซะเด้บัดนี้พอมาฮอดมาส่งให้ในเด้ออยู่กรุงเทพพะนะ อยู่กรุงเทพบัดแม่มึงบัด
ปลูกพันหนึ่งก็น่าสิ
ส่งฟรีบ่วะ
เออสี่ปุก บัดนี้ใส่กล่องโฟมบักใหญ่นะแม่อ้าย ใส่กล่องโฟมซ้ำลังเสื้อผ้าเฮานี่แหม หนักเท่าใดจะว่าบัดนี้ มันเอาอัน มันเอาน้ำนั่น สองร้อยสี่สิบห้าบาท
ปาด
อืมค่าส่งนั่น
ไปเอาเราไปหยังแซ่บว่าปลาแดกงูเหลี่ยม
โอ้ย
ปลาแดกเกาะ
ปลาแดก
ปลาแดกงูเหลี่ยม
หาแดกดาก
กูมาสั่งแต่เนาะกูเหลือมยังไงป่าน้ำโขงเกล็ดมันคือกันซื่อๆเบิ่ง
เออโอ้ปลาโดปลาโดเขาตัวไหนมันไล่มันคืองูเหลี่ยมเนาะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ ปลาแดกงูเหลือมมันนี่แม่
ปลาแดกปลาโด
เบิดเลยข่อยน่ะ สินค้าโอท็อปบ้านข่อย
เอาตะหมูตะหมูข่อยก็ยังเปลี่ยนเป็นหมูหมูหมูมรกตดิ
หมูยก
บาดหมูมรกต
หมูยกดิ
หมูยกตัวหมูเน่าเนาะมันเขียว
โอ้มันจนเขียวเนาะ แมงวันจนบ่กล้าเจาะ
บ่เคยเคยบ่เคยเขียวเด้ออีกูเอมันใส่ลายข่อยซื้อ
เจ้าเฮ็ดอิหยังก่อหมูหยังก่อ
หมูหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
เออ
เออเขาเลยใส่ว่าเป็นหมูหยก
ข่อยขายดีหลายเขาก็เลยตั้งกันฉายาเป็นหมูมรกตหมูยกไป
อ๋อหมูหยก
หมู
<laughs> แมงวันจนบ่กล้าเจาะ
บัดนี้ บัดนี้ไม่เห็นปลาสมกับว่าปลาสมข่อยมีแต่เข่าปะนะ
ได้หลายเติบเนาะ
อืม
แต่ว่าผสมเจ้าแซ่บอีหลี
แซ่บบ่
ถ้าบะเขาซื้อมาให้ถ้าเจ้าเมื่อไทบ้าน
อืม
เออ
ตอนนั้นโอ้เขากิน
อืมอืม
คนละโตสองโตแซ่บเขาว่าสอดแซ่บที่บ่แซ่บจะได้เราใส่ชูรสหลายกว่า
ครับ เมื่อ มื้อแลงแมวล่าหม้องเก่าเนาะมื้อแลงเนาะครับพี่น้องครับมื้อแลงเด้อ
เอาอีกแล้วตี
แมวล่านี่เด้
บ่ได้ใส่ดอกลาตีกูมาแรง
บ่มื้อแลงข้อยสิแต่งตัวแบบ
แห้งงามตัว
งามจังได๋มันของเพียงเดียว
ข้อยสิแต่งตัวแบบรัดกุมแหน่ดอกมื้อแลงนี่บ่ไหวเมื่อคืน
อดยาก
แบบเก่าดีแล้ว
นี่จนจนถือคิงไข้
ใส่บูทอะดีแล้ว
มานอนลงจนฮ้อนบูดๆเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยตื่นเช้าขึ้นมาเสียงเปลี่ยน โอ้ตากหมอกแท้ๆ
เอา พวกลูกไปกับโบติไปมุกบ่
อืมอืม
อ้าวนี่บ่ขานขี่รถบ่
มื้อนี้ มื้อนี้สิแต่งตัวใหม่ดอกบ่เอาดอกแนวนี้
มุกไปไกลๆ
ได้รัดออกไป
นะครับนั่น
ยโส
นะครับพูนนะครับส่งเก่าพุ่นละนะครับ
เออสมเด็จแล้วก็
เอาแต่สิทานเรื่องโยม
ปลุกลูกนั่นบ่สิ
ผ่านอ่ะเนาะ
ปลุกลูกเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นสิไปเลือกบ้านเพิ่นก่อน
ไปไปบ้านโบสถ์
เออแล้วก็สิออกไปโพนทองหนองพอกไปเรื่องนกท่า
บอกผ่านเรื่อง
เออก็สิไปบ้านโบ
เพราะว่าบ้านโบอยู่ติดเรื่องนี่แหม่
เออนั่นล่ะเพิ่นสิออกเส้นนั้น แต่ว่าไปปลุกลูกกากาแล้วก็สิไปส่งโบบ่แม่นก็สิพาไปโบไปบ้าน ก็สิมาค่ำๆพุ่นล่ะแมวลาพุ่นล่ะซ้ำกันกับสร้างกับพี่ใหม่นั่นล่ะ พากันเมื่อบ้านเบิด บัดนี้ค่ำๆก็จังสิกลับมาบัดนี้ ผู้เฒ่าเฮ็ดหยังน้องงอมๆงอมๆอยู่นั่น มื้อเช้าคือว่าอ้อมกบบ่ อ๋อเบิดแล้วบ่อ้อมกบนั่นผู้เฒ่า แซ่บบ่อ้อมกบนั่น แซ่บบ่ มีบักบวบใส่บ่บักบวบอ่ะ
ไม่หมอ บอกคนละเอียด
ได้บักบวบใส่บ่ โอ้ใส่บักแฟง บ่มีบักบวบใส่บักแฟง แซ่บอยู่เนาะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอ้อมกบใส่บักแฟงแล้วก็ใส่ผักกะแยงนำ เอาเอา จวดจาดฟาดบึ้ม อาจารย์ดนตรีก็มาถ่ากันนะครับนะตอนนี้เพิ่นสิซ้อมซ้อมมื้อนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับซ้อมช่วงบ่ายครับ
อืม
ช่วงบ่ายเลยมัน
ครับครับพอดีล่ะอ้ายชายทั้ง ยู เอส เอ เพิ่นอันโอนเงินมาให้เพิ่นว่าซื้อซีนให้อาจารย์ดนตรีเด้อ
โอ้
เอามื้อแลงเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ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 ขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนครับ
เอามื้อแลงหรือบ่ายนี่ล่ะเอาบ่ายซะ ครับ
ลำลำเรื่อยๆครับ
ครับแต่ว่าผมไปเอาเงินมาทันใดมันโอนแบบว่าอิหยังก็ไอ้กันใช่แล้วว่าอันโอนเขาอิหยังก็มันนี่อิหยังก็แมนนี่แกมแมนนี่แกม ตัวมื้ออื่นจังไปเอามื้อนี้วันอาทิตย์
มันดีแกม
อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่อันบ่เคยเอาจักเทื่อสิลองเข้าไปเอาเบิ่งอยู่พอได้เป็นประสบการณ์
ครับครับครับ
อ้ายเพิ่นโอนมาจาก ยู เอส เอ
โอ้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับเด้
ว่าอัน ซื้อซีนสู่อาจารย์ดนตรี
อ
โอ้ขอบคุณอะไรครับผมผม
กินได้เด้อเพิ่นว่าครับอาจารย์ครับผม
ผมผม
ขมๆเนาะอาจารย์เนาะเออ
ซอย
ขมๆเลย
ที่จะเป็นยบยบยบ
ใส่บีจะเครื่องขวดเนาะ บีบีขวดน้อยนะจะเครื่องขวดเนี่ยพอดีเลย นะครับ
เอาโทรศัพท์
แซ่บๆเนาะมื้อแลงเนาะอาจารย์เนาะเนาะมาขึ้นไปจี้เขาจี้กับมันไหม หิวข้าวย่างไปกินข้าวจี้มาขึ้นไหมอยู่อยู่แมวล่าไหมได้ห้าร้อยไหม
ได้เวลา
โอ้ย แน่นอนนี่เลย ผมแต่งตัวทาตั้งแต่มันเว้นพุ่นน่ะ
ไม่เหมือนแรงผมผมมาน้ำด้วยเหมือนแรง
เออมามามาอาจารย์มามื้อแลงก็มีแมวล่าครับอืม
ผมใส่สุดอย่างมากมา ใส่สุด
ใส่สูทคู่ผูกไทยพร้อมไปยืนจี้เขาจี้จน
เอาเอกเขาเรียนออกมานำเนี่ย
อืม
เอาเองก็เดี๋ยวมาเล่นใส่สุดดีๆนะบรรยากาศดีๆครับครับแม่น
ได้ได้อาจารย์ครับ มื้อแลงเอาไอ้เขาเรียนมาเนาะ แม่นเลย
หาเพลงร้องม่วน
มาจัง
ปาดมันกว่าผมแม่เมื่อคืนแม่ห้าร้อยแม่ผมแต่งตัวว่าซั่นเป็นกระตอกกระเทยน้อยไปยังว่าซั่นได้สองร้อยแม่เมื่อคืนผมแม่ ใครที่ผม
ทาแป้งก็ไม่ได้ดิ
อ้อใครอยู่มีซื้อน้ำเขาอยู่น่ะ
ไปแลนฮอดไปแลนซื้อฮอดประตูน้ำขอนแก่น
เออแล่นไปซื้อประตูน้ำบ่ได้โอ้ยยังว่า
ซื้อสดพุ่นน่ะ
ซื้อกลับมามาแล่นวาวอีกบัดนี้ไต้ต้นสัตว์เจ้าของหัวคิดหัวขวมแล่นวาว
โอ้บรรยากาศนี่ต้องหาชุดมาใส่กับเขากับบรรยากาศ
แม่นครับใส่สุดข้าบอยแล้ว จานสุดข้าบอยคือสุดลูกเสือเป็นจังซั่นนะเล่น
ไอ้ใช้สุลูกเสือตื่นมาแรง
สุดลูกเสือคือว่า แต่ว่ามันหนาวผมหลาบแล้วสุดกระเทยผมบ่ใส่แล้วเมื่อคืนนี่จนถือเคียงไข่ไปผมมานอนโอ้ฮ้อนโอ้โหเลย กินยาลัดไว้นี่สองเม็ด
ใส่สุลูกเสือมีปูปีผู้ไทยพร้อมนี่
อืม
หาเท่าใดเดี๋ยว
เอาสิ ผมสิใส่สูทคู่ดอกสุภาพสุภาพแน่ดอก
ใส่สุดคู่
โอ้ยบ่ได้เอามาอยู่บ้านพุ่นน่ะ
ไอ้ผมใส่สุลูกเสือมากกว่า
ก็ดีแล้วอาจารย์เนี่ย
หนาวหนาวหนาว
ขายาวขายาวมันฟัง ขาผมยังเจ็บเลย
อาจารย์นักดนตรีกำลังโศกันพี่น้องครับว่า สิใส่สูทหยังนะครับเมื่อแรงอาจารย์เพิ่นสิเอาแอคคอร์เดียนมาตัว
แอคโคเดียน
แต่เนี่ยเนี่ยแค้นซักแค้นซักผู้เฒ่าเอิ้นแค้นซัก แอคคอร์เดียน
แต่ว่าสิซ่อมซ่อมเดาคือแค่น้ำราเดี๋ยวผม
ได้ครับ
เรียนแอคโคเดียนเลย
แม่นเอาอุ้มตุ่มตุ่มตุ่มสินะ <laughs> เออ
ถ้าเทียบหมานคือเพิ่นว่า
ครับเอามันจะตัวกันเข้าไปหันมันเบิดอืมเข้าไปแมวล่าบ่หน่อยก็หลาย นะครับมีมีซื้อขานรถ เมื่อคืนก็เกือบนาล่าตัวยังยังมีซื้อเข้ามาอยู่จานร้อยสองร้อยว่าซั่นเย้เลยได้ค่าเสือขึ้นแล้วซะดอก ได้ค่าเสือยังค่าเบาบัดนี้เบาก็อยู่ไสบุนี่จมแล้ว
แม่นเปียกก็เลยว่า
บ่เปียกหรอกครับล่มนึงสิเดี๋ยวผมสิไปเอาปล่อยมันขึ้นอีกอยู่
อายุอาจารย์ไปจิตนะจังเพียเนี่ย คันบอดว่า
นั่นแน่นอนเลย เอาเดี๋ยวหมดแรงหรือช่วงบ่ายๆเฮาจังจุกันนะครับเดี๋ยวสิไปเอาซีนมาให้อาจารย์อนุตีขอบคุณอ้ายซ้ายทั้ง ยู เอส เอ ครับอ้ายฮักอ้ายเพียงนะครับโอนเข้ามาให้แล้วแต่ว่าเอาว่าท่านใดมื้ออื่นยังสิไปเอาว่าซั่น นะครับนะขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อเอามื้อนี้เอาซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้คลิปแรกมื้อนี้นะครับ ถือขี้ไข่ก็เลยบ่ทันตื่นกินยาเข้าไปแล้วแค่แน่เว้าได้ละบาดนี้ เอา ไปมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ
เดี๋ยวจะได้นิ้วนิ้วไปนิ้วหนึ่ง
บ่เกี่ยวแล้วหมู่บ้าน
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว ฮะสบายดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว